ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทาง garnacho นั้นได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูเป็นเวลา ห้า ปี โดยจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบแปด กันเลยทีเดียวนะครับ อยู่ยาวเป็นตำนานเลยนะ ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าหนูด้วยนะครับ ว่าที่เบอร์เจ็ดคนใหม่นะครับ ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าทางรัฐบาลอังกฤษจะไม่เข้าไปขัดขวางการที่พวกกลุ่มทุนกาตาร์จะมาซื้อสโมสรแมนยูแล้วครับ ทางนี้นะครับถ้าหากว่าทางรัฐบาลนั้นได้ไฟเขียวให้กลุ่มทุนกาตาร์เข้ามาซื้อแล้ว ทางเกลเซอร์ก็พร้อมที่จะให้ไฟเขียวกลุ่มทุนกาตาร์เหมือนกันนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะขึ้นอยู่กับสภาของสโมสรพรีเมียร์ลีกนะครับว่าจะให้กลุ่มทุนกาตาร์นั้นดำเนินการซื้อสโมสรให้สำเร็จลุล่วงหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่เคนนะครับที่คาดว่าอาจจะมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะครับ โดยการที่แฮร์รี่เคนมาร่วมทัพปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ก็อาจจะมีราคา หนึ่งร้อย ล้านปอนด์และค่าเหนื่อยของเขาก็อาจจะ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะครับ ทั้งนี้นะครับก็มีข่าวรายงานเพิ่มเติมอีกว่าทางดานิเอลเลวีผู้บริหารหรือผู้จัดการสโมสรสเปอร์เนี่ยพร้อมที่จะขัดขวางทุกอย่างเพื่อไม่ให้แฮร์รี่เคนนั้นย้ายไปร่วมทัพปีศาจแดงนะครับ โดยดานิเอลเลวีนะครับเขาจะขัดขวางด้วยวิธีการที่ว่าตอนนี้นะครับทางเชลซีนั้นจะแต่งตั้งกุนซืออย่างโปเชติโนมาคุมบังเหียนในฤดูกาลหน้านะครับ และโปเชติโนนั้นก็ยังอยากที่จะร่วมกับแฮร์รี่เคนอีกครั้งนึงนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าว่าโปเชติโนมาบริหารเชลซีมาเป็นผู้จัดการทีมเชลซีอาจจะดึงตัวแฮร์รี่เคนเนี่ยไปร่วมเชลซีก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งเลวีก็เตรียมแผนสำรองแล้วล่ะ ที่จะไม่ให้เคนนั้นย้ายไปแมนยูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากนะครับ อย่าไปซีเรียสนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าอนาคตต่อไปของแฮร์รี่เคนนั้นจะจบลงอย่างไรนะครับ จะเลือกมาแมนยู หรือจะเลือกไปปารีส หรือจะเลือกไปเชลซี หรือจะอยู่สเปอร์ต่อนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของพวกตระกูลเกลเซอร์หัวหมอกันบ้างนะครับ ที่ถึงแม้ว่าเขาจะขายสโมสรให้ท่านชีคก็ดี ขายให้เซอร์จิมก็ดีนะครับ ถ้าเกิดขายให้สองคนหรือคนใดคนหนึ่งก็ช่าง เขาก็ยังจะมีอำนาจบริหารสโมสรแมนยูต่อไปนะครับ เพราะเขาได้ทำเหมือนพินัยกรรมอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับสโมสรนั่นแหละครับ หรือเรียกสั้นๆว่าหุ้นพิเศษนะครับ หุ้นพิเศษก็หมายถึงถึงแม้ว่าเจ้าตัวนั้นจะขายสโมสรไปแล้ว เจ้าตัวก็ยังจะมีบทบาทในการที่จะบริหารหรือมีปากมีเสียงที่จะออกความคิดเห็นนะครับ หรือถ้าเรียกภาษาบ้านเราก็คือเป็นพวกผู้ทรงคุณวุฒิหรือพวกที่อยู่ในสภาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าท่านชีคหรือเซอร์จิมที่คนจะมาเป็นเจ้าของใหม่เนี่ยเขาจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวาเวกฮอสนะครับที่เขาอาจจะไปไม่ถึงฝันกับสโมสรแมนยูนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนั้นทำประตูได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในเรื่องความขยันก็ต้องยอมรับนะครับทั้งนี้นะครับทางแมนยูก็พร้อมที่จะส่งวาเวกฮอสกับเบิร์นลี่ถ้าจบฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าอนาคตของวาเวกฮอสจะจบลงอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของจูดเบอร์ลิงแฮมนะครับที่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะย้ายไปร่วมงานกับเรอัลมาดริดนะครับดีกว่าย้ายมาร่วมงานกับแมนยูนะครับทั้งนี้นะครับเหตุผลที่ทำให้จูดเบอร์ลิงแฮมย้ายไปเรอัลมาดริดก็คือ หนึ่ง เรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและเรอัลมาดริดนั้นเข้าชิงแชมป์ทุกรายการอะไรประมาณนี้นะครับ สอง เขาจะได้เล่นกับผู้เล่นชั้นนำระดับโลกอย่างคาริมเบนเซม่า วินิซิอุสจูเนียร์ ลูก้าโมดริช โทนี่โค อะไรประมาณนี้นะครับ ประการที่สามก็คือเรอัลมาดริดนั้นเป็นทีมที่พัฒนานักเตะที่มีอายุน้อยไปสู่ระดับโลกที่แบบจริงๆจังๆอะไรประมาณนี้นะครับ ทางนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าอนาคตของจูดเบลลิงแฮมจะเป็นอย่างไรจะเลือกมาแมนยูหรือจะเลือกมาเรอัลมาดริดนะครับ ทางนี้นะครับตอนนี้ทางแมนยูก็อาจจะได้เจ้าของคนใหม่มาบริหารนะครับ เผลอๆเจ้าของคนใหม่มาบริหารอาจจะอัดฉีดให้จูดเบลลิงแฮมมาร่วมทัพปีศาจแดงก็เป็นไปได้นะครับ อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของมาร์กอสโลโฮนะครับอดีตนักเตะดาวดังของปีศาจแดงที่ออกมาจวกยับนะครับโดยเขาได้ออกมาพูดประมาณว่าตอนที่เขาเล่นอยู่กับยูไนเต็ดและตอนนั้นทางยูไนเต็ดนั้นได้ซื้อแฮร์รี่แม็กไวร์เข้ามาแน่นอนเขาก็รู้ว่าการเล่นของแฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยมันห่วยแตกแค่ไหนเขาก็ได้เดินเข้าไปหาโอเลกัวนาโซชาแล้วก็บอกว่าผมพร้อมที่จะลงเล่นแทนแฮร์รี่แม็กไวร์แล้วคุณก็รู้ว่าแฮร์รี่แม็กไวร์มันเล่นห่วยแค่ไหนคุณให้ผมลงไปเล่นแทนมันเถอะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งโอเลกัวนาโซชาก็ตอบมาร์กอสโลโฮว่าการที่ผมเอาแฮร์รี่แม็กไวร์ลงไปเล่นก็เพราะว่าสโมสรเสียเงินซื้อแฮร์รี่แม็กไวร์มากก็ต้องใช้งานแฮร์รี่แม็กไวร์ให้มันคุ้มค่าหน่อยนะครับนี่ก็คือคำตอบของโอเลกัวนาที่ไปตอบอ่ามาร์กอสโลโฮนะครับก็ทำให้มาร์กอสโลโฮนั้น หัวร้อนหัวเสียถึงกับทะเลาะกันกับโอเลกัวนาโซชาแล้วก็ย้ายออกจากทีมในที่สุดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแมนยูไนเต็ดนะครับที่สนใจในตัวดีซาซีนะครับและคาดว่าจะเข้าไปคุยกับเอเย่นของดีซาซีถ้าเกิดว่าคุยอะไรแล้วมันลงตัวทางแมนยูก็พร้อมที่จะจ่ายเงินหรือจ่ายค่าฉีกสัญญาดีซาซีในราคาสามสิบห้าล้านปอนด์ถึงสี่สิบห้าล้านปอนด์นะครับทางนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางแมนยูจะซื้อใครเข้ามาแทนที่แฮร์รี่แม็กไวร์นะครับเพราะว่าดีซาซีเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กในทีมโมนาโกนะและคาดว่าถ้าซื้อคนนี้เข้ามาอาจจะเอามาแทนตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ garnacho กันบ้างนะครับที่เจ้าตัวอยากจะไปฟุตบอลโลก ยู ยี่สิบ นะครับแต่ทางสโมสรแมนยูนั้นยืนการแบบขาแข็งๆเลยนะครับคือปฏิเสธไม่ให้ garnacho ไปนะครับถึงแม้ว่าผู้จัดการทีมทีมชาติอาร์เจนตินา ยู ยี่สิบ ใช่ไหมบินมาขอ eriktenhag ถึงสโมสรแมนยูเทนฮากก็ไม่ขอให้ไม่ให้ไปนะครับและ garnacho ก็ได้เข้าไปคุยกับเทนฮากนั่นแหละไปขอร้องเทนฮากขอไปแต่เทนฮากก็ไม่ขอไปนะครับทางนี้นะครับถ้าเกิดว่า garnacho ไปมันก็จะพลาดเตะในนัดชิง เอฟ เอ ครับแล้วก็จะพลาดเตะสามนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้ดีว่าทางแมนยูไนเต็ดนั้นมีนักเตะหลักๆเจ็บเยอะนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเมสันเมาส์นะครับที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นมีข่าวออกมาว่าอยากจะย้ายออกจากเชลซีนะครับแล้วก็มีทีมอย่างลิเวอร์พูลแมนยูนิวคาสเซิลหรือทีมอื่นๆในพรีเมียร์ลีกนั้นให้ความสนใจกันมากนะครับเพราะว่าเมสันเมาส์นั้นเป็นนักเตะกองกลางสารพัดประโยชน์นะครับเล่นได้ทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเล่นรุกหรือว่าจะเล่นรับนะครับทางนี้นะครับทางลิเวอร์พูลนั้นก็พร้อมที่จะซื้อเมสันเมาส์ไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์พร้อมเทนะครับแต่ดูเหมือนว่าเมสันเมาส์จะไม่สนใจทีมลิเวอร์พูลนะครับเพราะมองว่าทีมลิเวอร์พูลนั้นอาจจะไม่ได้ไปเตะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะครับแต่เขามองไปที่ทีมแมนยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าทีมแมนยูไนเต็ดนั้นมีโอกาสจบ top four และชิงตั๋วรางวัลไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับก็ต้องรอดูนะว่าเมสันเมาส์จะเลือกไปทีมใดนะครับถ้ามาแมนยูเนี่ยก็แน่นอนอาจจะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคิดดีๆนะเมาส์ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhag นะครับที่รอเจ้าของใหม่นะครับอย่างท่านชีคกับเซอร์จิมนะครับโดยตอนนี้นะครับก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ที่เกลเซอร์จะขายให้ใครหรือไม่ขายก็ได้นะครับตอนนี้เกลเซอร์ก็ยังอยากเป็นเจ้าของแมนยูต่อเนาะเพราะว่าฟอร์มก็มาแรงเหลือเกินนะครับหลังจากที่แต่งตั้งกุนซืออย่าง eriktenhag มาเป็นคนกุมบังเหียนนะครับทั้งนี้นะครับการที่ eriktenhag รอให้เจ้าของคนใหม่มาก็เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าถ้าเกิดเจ้าของคนใหม่มาเนี่ยเขาจะได้เงินงบเท่าไหร่ที่จะเอาไปซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่จะเอาเข้ามานะครับถ้าหากว่ามันยังยืดเยื้อไปแบบนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้เขาเนี่ยแผนการที่เขาวางไว้มันอาจจะไม่ตรงตามแผนนะครับบางทีการการที่เขาวางแผนเป๊ะๆแล้วแต่เงินยังไม่พอเนี่ยเขาอาจจะซื้อนักเตะมาไม่ได้ซึ่งมันก็จะมีบางทีมนะมาซื้อปาดหน้าไปอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าทางเทนฮากนั้นเขาจะเลือกใช้เงินอย่างไรจะซื้อนักเตะแพงเข้ามาหรือจะซื้อดาวรุ่งเข้ามาปั้นอะไรประมาณนี้ครับต้องรอดูต่อไปนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับที่ทางด้านเอเย่นของเขาได้ออกมาปฏิเสธข่าวทั้งหมดนะครับที่มีข่าวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดมีข่าวเกี่ยวกับแมนยูไนเต็ดมีข่าวเกี่ยวกับทีมอื่นๆในสโมสรต่างๆห้ายุโรปดังๆนะครับโดยเอเย่นของเขาได้มาปฏิเสธว่ายังไม่มีสโมสรใดที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเพื่อที่จะซื้อตัววิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับแต่แน่นอนนะครับทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮมนั้นก็อยากที่จะมาร่วมงานในพรีเมียร์ลีกนะครับอยากมาเตะในพรีเมียร์ลีกอยากมาพิสูจน์ตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับทางนี้นะครับตอนนี้ทางเอเย่นก็ยังระบุอีกว่าตอนนี้ทางวิกเตอร์โอซิมเฮมนั้นกำลังมีความสุขดีที่นาโปลีและทางนาโปลีก็พยายามที่จะรั้งนักเตะคนนี้อยู่กับสโมสรนาโปลีต่อไปอีกด้วยนะครับก็ต้องรอลุ้นกันว่าทางวิกเตอร์โอซิมเฮมนั้นจะย้ายทีมหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของท่านชีคยัตซิมกันบ้างนะครับที่ถึงแม้ว่าจะรู้ทั้งรู้ว่าทางตระกูลเกลเซอร์นั้นอาจจะไม่ขายสโมสรแมนยูนะครับเพราะว่าตระกูลเกลเซอร์อยากเป็นเจ้าของสโมสรแมนยูต่อไปแต่ท่านชีคก็จะยื่นข้อเสนอหรือยื่นเม็ดเงินที่มหาศาลไปเหมือนเดิมนะครับรู้ทั้งรู้นะว่าเขาไม่ขายรู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่มีใจก็จะยื่นไปเหมือนเดิมนะครับผมนับถือใจแกจริงๆว่ะแกเป็นคนที่สุดจริงๆว่ะไอ้คนนี้เนี่ย ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของสโมสรแมนยูไนเต็ดกันบ้างนะครับที่ถ้าเกิดว่าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าหรือจบ top four ในฤดูกาลนี้นักเตะทุกคนนั้นอาจจะได้โบนัสหรือได้เงินที่มันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าแมนยูนั้นจะไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือเปล่าเพราะว่าผลเมื่อคืนนี้มันก็เสมอเนาะอุตส่าห์นำเข้าได้แล้ว สองศูนย์ ผมเสียดายมากๆเลยนะครับเราจะชนะอยู่แล้วสุดท้ายแล้วก็แพ้ลูกลูกฮึดของสเปอร์นะครับที่ตามมาตีเสมอได้แต่สเปอร์ก็เล่นดีนะครับโดยแฮร์รี่เคนก็จ่ายให้ซองฮึงมินทั้งสองครั้งนะแล้วครั้งแรกซองฮึงมินก็ยิงไม่ตรงกรอบเองแล้วก็มายิงจนได้ในประตูที่สองนะครับแฮร์รี่เคนเนี่ยผมว่าซื้อมาเถอะคุ้มว่ะ ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ